แสนชัยรับเป็นรองบัวขาวแต่สู้หมดหน้าตัก กล่าวถึงความเคลื่อนไหวศึก BKFC ที่บัวขาวบัญชาเมฆจะปะทะกับแสนชัย วีเทแสนชัยมวยไทยยิม เบื้องต้นในวันที่ 18 มีนาคม 2566 ที่ประเทศกัมพูชา สำหรับกติกาคู่นี้จะชกกันในรูปแบบมวยไทย 5 ยก ยกละ 2 นาที พิกัด 68.5 กิโลกรัม ไม่สวมนวม ซึ่งกระแสแฟนมวยหลายๆคนก็ไม่อยากให้คู่นี้เกิดขึ้น เพราะมองว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกัน และเป็นตำนานมวยไทยเช่นเดียวกัน แสนชัยเปิดเผยว่าใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าจะตอบตกลงต่อยไฟต์นี้ แต่บัวขาวตอบรับชกกับผมเลยทันที ผมเลยถามทีมงานไปว่า เขาเพื่อนผมนะ ตอบรับเลยเหรอ แบบนี้ผมก็ขึ้นสิ ส่วนตัวก็สู้เต็มที่ สู้หมดหน้าตักแน่นอน แต่ยอมรับว่าเป็นรองเขา ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เป็นเพื่อนสนิทกันไม่มีอะไรมาพังลงได้ ก็ยังรักกันเหมือนเดิม